เพราะความห่วงใยไม่เคยสิ้นสุด AIA Infinite Care ให้คุณคลายความกังวลกับภาระค่ารักษาพยาบาล และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ด้วยเอกสิทธิ์เหนือระดับ คุ้มครองสูง ครอบคลุมทั่วโลก และดูแลทุกระดับการรักษาสำหรับคนพิเศษเช่นคุณ ตั้งแต่ก้าวแรกของการป้องกัน การตรวจเช็ค วินิจฉัยโรค บำบัดรักษา ไปจนถึงการฟื้นฟูสุขภาพหลังการเจ็บป่วย กับแบบความคุ้มครองที่คุณสามารถเลือกได้ง่ายๆ เลือกวงเงินความคุ้มครอง 60 ล้านบาท หรือ 120 ล้านบาท ที่ครอบคลุมถึง 3 ผลประโยชน์หลัก และพิเศษมากกว่ากับแผน 120 ล้านบาท ที่ครอบคลุมถึงการรักษาเชิงป้องกัน ได้แก่ การตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีน และการตรวจรักษาทางทันตกรรม เมื่อเลือกวงเงินความคุ้มครองที่เหมาะกับคุณแล้ว ยังสามารถเลือกพื้นที่คุ้มครอง ระหว่างทั่วโลก หรือทั่วโลกยกเว้นสหรัฐอเมริกา และเกาะเล็กรอบนอกของสหรัฐอเมริกา เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าเรื่องสุขภาพของคุณจะมี AIA Infinite Care คอยดูแล ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณมีปัญหาสุขภาพ และกลับมาแข็งแรงเป็นปกติ หรือแม้กระทั่งประสบอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดในต่างประเทศ ได้เข้ารับการพักฟื้นจนสุขภาพดีขึ้น และบินกลับประเทศไทยเพื่อทำกายภาพบำบัด แต่ไม่ว่าคุณจะพบกับอะไรก็ตาม เราก็พร้อมดูแลคุณและคนที่คุณรัก เลือกจ่ายเบี้ยประกันที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ พร้อมเลือกรับผลประโยชน์ 2 รูปแบบ 1. เลือกรับความคุ้มครองที่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลแบบไม่มีความรับผิดส่วนแรก 2. เลือกจ่ายเบี้ยประกันน้อยกว่ากับแบบที่มีความรับผิดส่วนแรก เพื่อให้มั่นใจว่าคุณได้คัดเลือกความคุ้มครองที่เหมาะสมที่สุด AIA Infinite Care เพราะความห่วงใยไม่มีสิ้นสุด